ดวงชะตาชาวราศีเมษเดือนสิงหาคมหกแปดมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คนราศีเมษสิ่งที่วิตกกังวลระหว่างทางเลือก ถ้าเลือกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าไม่เลือกแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็นยังไง เป็นข้อตกลงเงื่อนไขการตัดสินใจ ที่เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องของที่จะต้องใช้เงินทอง เรื่องของการลงทุนเม็ดเงินจำนวนมาก เรื่องของการรักษาเยียวยา หรือเป็นเรื่องของสมาชิกใครบางคนในครอบครัว มีเหตุการณ์ที่จะต้อง ใช้เรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือเวลา ระยะเวลาของเรื่องคดีความ การรักษาเยียวยาหรือการฟื้นฟูสถานภาพสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเริ่มจะเลวร้าย ทำธุรกิจบ้างก็รู้สึกว่า มันมีอาการชัตดาวน์เริ่มจะไปต่อไม่ไหว คนราศีเมษจะต้องตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ เตรียมรับ บางก็สถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลง แบบที่ตั้งตัวหรือทำใจยอมรับไว้แล้วระดับหนึ่ง มันไม่ได้เฉียบพลันมากนักเพราะว่ามันก็มาส่อแววอะไร มาระยะหนึ่งแล้วนะ การทำใจเรื่องของต้องใช้เวลา เรื่องของการเยียวยาอะไรบางอย่าง บางก็เป็นเรื่องของ ทางเลือกที่เราจะต้องเลือกที่จะทำ แล้วก็ณเวลานั้นก็จะมาถึง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เรา เฝ้าระวังมาระยะหนึ่ง หากเป็นเรื่องของอุทกภัยสายน้ำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อมันไม่ทันได้ตั้งตัวนะก็เกิดความเสียหาย ร้านค้าหรืออะไรมันก็ต้องปิดลงแบบไม่มีกำหนดจนกว่าอะไรก็จะดีขึ้น เรื่องน้ำท่าเรื่องอาการของคนในครอบครัวบางอย่างแทนที่จะดีขึ้น กลับจะต้องใช้ระยะเวลาเยียวยาไปอีกโดยต้องใช้เม็ดเงิน จำนวนหนึ่งยื้อออกไป เรื่องของการค้ำประกันกู้เงินบางอย่างเนี่ยเราให้เครดิต คนคนหนึ่งนะก็มีลักษณะที่จะทำเสีย แล้วก็คนค้ำประกันเนี่ยก็จะเป็นเราเนี่ยแหละนะมันก็อาจมี เรื่องประเด็นปากเสียงอะไร ระวังเรื่องความใจร้อนนะแล้วก็เรื่องของการเดินทาง บางอย่างเนี่ยต้องระมัดระวังนะเรื่องของฝนฟ้าบางทีมันก็ฝนตกถนนลื่นอะไรแบบนี้นะก็ เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ คนราศีเมษก็เรียกว่าจะเป็นเรื่องของฟ้าหลังฝนนะก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างแบบตั้งใจไว้ตั้งรับไว้ แต่ก็จะมีเรื่องราวดีๆบางอย่างเข้ามานะ จะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน ของคนที่เรียกได้ว่าเป็นมรดกนะก็จะได้มรดก ได้ทรัพย์สินหรือการ รับปากคำมั่นสัญญาว่าจะให้นะเป็นเรื่องของที่ดิน หรือสัญญาโฉนดที่ดินบางสิ่งบางอย่างในกรณีที่ เป็นเรื่องของการสูญเสียใครบางคนแบบนี้มันจะมีชื่อคุณอยู่นะเป็นเงินประกันเงินค้ำประกัน เงินอะไรที่เราได้รับผลประโยชน์หรือว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่าง คนราศีเมษก็จะเรียกได้ว่ามั่งคั่งและร่ำรวยในพริบตา เรื่องของโชคลาภการเงินนะถึงได้บอกว่า มันจะมีโชคลาภแบบลาภลอยนะบางทีเราก็เขาเรียกว่า หลังชนฝานะไม่รู้ว่ารายได้อะไรมันจะมาจากไหนนะ เดือนนี้ก็จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะสำหรับคนราศีเมษก็เป็นเรื่องของ อายุหรือหมายเลขของคนที่ล่วงลับไปแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าคนราศีเมษเนี่ยจะต้องเผชิญ เรื่องใหญ่ๆแล้วก็เรื่องดีๆในเวลาเดียวกันในช่วงเดือนสิงหาคมนะ แต่ก็ตั้งใจทำเขาเรียกว่าประคองสติมาระยะหนึ่งแล้วนะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องช็อกหรือว่าเรียกว่าเรื่องที่ตั้งตัวไม่ทันอะไรแบบนั้นนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของการงานนะการงานคนที่ตกงานช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอยากจะไปทำงานต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นหรือต่างประเทศนะช่วงนี้หรือว่าถ้าจะค้าขายเนี่ยไปค้าขาย เรื่องของต่างประเทศไปเลยก็จะดีนะเพราะว่าก็เรียกได้ว่าต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้นะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น เปิดอู่ซ่อมนะอะไรที่เกี่ยวกับ ประกันภัยประกันรถอะไรแบบนี้ประกัน หรือเรื่องที่เขาเรียกได้ว่า เป็นเรื่องของการที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแบบนี้นะก็จะสร้างเงินสร้างกำไรนะเป็นเรื่องของการสื่อสารการเดินทางการขนส่ง ก็ได้นะก็คือคนตกงานเนี่ยก็จะถูกโฉลกกับเรื่องพวกนี้ถ้าจะทำก็ให้ทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าหน้าที่องค์กรองค์การพนักงานแล้วก็ข้าราชการนะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของ เงินนะบางทีอยู่ๆเนี่ยมันจะมีใครบางคนเนี่ยเป็นการ เซ็นสัญญาผิดหรือว่าการ เลื่อนตำแหน่งพอดีนะตำแหน่งของคุณเนี่ยเป็นจังหวะที่มาแทนตำแหน่งอีกคนนึงซึ่งเขา สร้างปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะก็เรียกได้ง่ายว่าอยู่ๆแจ็คพอตก็มาตกที่เรานะคนที่เจ้านายหรือใครที่มาเช็คเรื่องบัญชีเนี่ยจังหวะมันมาเจอเราพอดีก็ให้ระวังนิดนึงนะว่า เรื่องของเวลาเข้างานหรืออะไรที่เรามารับมอบหมายอ่ะกลายเป็นเรามีหน้าที่ณปัจจุบันนะไอคนที่มาเช็คก็มาเป็นเราซะงั้นทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรนะก็ให้เช็คเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานบางอย่างเนี่ย เขาอยู่ๆก็ให้เรามาทำตำแหน่งนี้เราก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่กับกลายเป็นแบบ ก็ว่าหวยมาตกที่เรานะคือ ทำไมเขาถึงเอาตำแหน่งดีๆมาให้เราเพราะว่าเป็นแบบนี้นี่เองนะมันคนมันทำเสียไว้กลายเป็นจังหวะคนที่มาเช็คมันก็เป็นเราพอดีแบบนี้ให้ระวังนิดนึงนะให้ถ่ายเอกสารหรือถ่ายอะไรที่ รักษาผลประโยชน์ตัวเองนะจะได้มีไว้แก้ต่างคนที่เขามาเช็คนะ ก็มันเป็นการห้ำหั่นนะในตำแหน่งในหน้าที่ กลายเป็นเรียกว่าเป็นแพะรับบาปต้องระวังนิดนึงนะมี เราก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วแต่ก็ยังมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อะเนาะคือในหน้าที่ตำแหน่งการงานบางทีก็ปฏิเสธยากนิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเจ้าของธุรกิจองค์กรองค์การนะช่วงนี้การค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เกิดเรื่องราวหรือว่าแรงงานของเราเนี่ยมันเป็นคนประเทศลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วหรือว่าค้าขายส่งออกหรือว่าการขนส่งตอนนี้มันอยู่มันก็ติดชะงักนะก็คือว่าคนขายออนไลน์อยู่ๆยอดก็ตกแบบเนี้ยนะ ก็เรียกว่ากุ้มใจมากเลยนะสต็อกก็เยอะหรือว่าการลงทุนเราก็เยอะอยู่แล้วทั้งคนทั้งสิ่งของอะไรแบบนี้บางทีของมันก็ล้นสต็อกไปหมดนะก็ไม่รู้จะทำยังไงช่วงนี้ก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงนะก็ให้ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เรามีสอบพิรุธอยู่แล้วว่ามันอาจจะมาแนวนี้นะก็เซนส์ของเราก็ถูกต้องนะคนราศีเมษ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวนะของ ความรักนะก็เรียกได้ว่าคนโสดคนโสดตอนนี้เพิ่งจะเขาเรียกได้ว่าเจ็บจากคนคุยมาล่าสุดเลยนะเหมือนกับเราเนี่ยเป็นตัวเลือกของเขา ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเราเนี่ยคุยกับเขาคนเดียวนะอุตส่าห์เช็คอย่างดีแล้วนะกลายเป็นแบบว่าเรากลายเป็นมือที่สามของใครก็ไม่รู้คนคนนั้นมีครอบครัวหรือมีเจ้าของแล้วนะเรากลายเป็นตัวเลือกทั้งที่เรารู้เสน่หาแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์มาระยะหนึ่งนะคือเราคิดว่าเราเช็คดีแล้วกลับกลายเป็นคนคนนั้นนะมีความเจ้าชู้แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นตัวเลือกนะก็ยังเจ็บหนักอยู่ช่วงนี้คนโสดที่เพิ่งจะไปคุยกับใครบางคนนะส่วนคนที่ไม่มีใครคุยนะตอนนี้ก็คือ เรียกได้ว่าก็ ยังไม่อยากจะหาใครเข้ามา เนื่องจากปัญหาชีวิตมันรุมเร้าหรือว่าเรื่องส่วนตัวมันก็ยังเคลียร์ไม่ค่อยได้นะบางที เรื่องราวในชีวิตไม่ว่าจะเกิดจากตัวเองหรือว่าครอบครัวแบบนี้มันก็รุมไปหมดนะก็ยังไม่ได้อยากจะโฟกัสใครนะเหมือนกับว่าหัวใจมันก็ยังไม่ว่างยังเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคนที่มีคู่บุตรหลานบริวารแล้วนะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของจะมีมือที่สามเข้ามาหรือคุณเนี่ยบังเอิญไปถูกใจอะไรใครแบบนั้นนะด้วย เขาเรียกว่าการเติมเต็มของคนในครอบครัวบางคนมันยังไม่เต็มยังขาดอยู่นะก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามและนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษเดือนสิงหาคมหกแปดสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม